ที่นี่ที่ไหนเอ่ย และอันนั้นคืออะไรนะ <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ได้ไหมอ่ะ สัญลักษณ์แห่งชาติของญี่ปุ่น รอบนี้เรามีเพื่อนมาด้วยนะ
ใช่แล้ว
ค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โตเกียวทาวเวอร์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  <laughs> ไม่มี sound effect แล้วก็ echo ได้ด้วยตัวเราเอง สวัสดีค่ะโซนสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่าคลิปนี้จะพาทุกคนขึ้นไปดูวิวที่ชั้นหลักของโตเกียวทาวเวอร์ในราคา 1,500 เยน
ตอนนี้เราขึ้นมาถึง ข้างบนแล้วนะคะ อยู่ที่ main นะทุกคน main tower อยู่ได้แบบขั้นกลางอะทุกคนเห็นอะไรไหมคะสกายทรีนั่นเองค่ะ คือว่าข้างบนอะมันสามารถขึ้นไปสูงได้กว่านี้นะ เป็นอะไรอะเหมือนกับกระจก diamond เพชรอะไรสักอย่างอะอยู่สูงสุดเลยอยู่ top อะแต่ว่าขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะว่าต้องรอทัวร์นะ ถ้าเกิดว่าจะขึ้นเนี่ยต้องรอบ่าย 3:30เป็นรอบๆไป ซึ่งต้องรออีก 45 นาที ส่วนรอไม่ไหวนะคะ <laughs> เราก็เลยขึ้นมาแบบดูแบบทั่วไปธรรมดาธรรมดา
นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะคะที่ซนได้ขึ้นมา แล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาใกล้ๆชิดกับโตเกียวทาวเวอร์ ปกติได้แค่ถ่ายรูปจากที่ไกลๆเท่านั้น เพิ่งรู้ว่าข้างในมีศาลเจ้าโตเกียวทาวเวอร์ด้วยอะสุดยอดอย่างเจ๋ง เป็นศาลเจ้าเกี่ยวกับสายสัมพันธ์นะ มีเครื่องรางที่น่าสนใจด้วยนะ และแน่นอนซนก็ซื้อมาแล้วค่ะ เพราะว่ารูปเป็นรูปโตเกียวทาวเวอร์เอามาเก็บไว้ในคอลเลกชันเรียบร้อย รอบนี้ซนมีเวลาไม่เยอะอยู่ได้ไม่ดึกเนอะเพราะว่าต้องรีบกลับนาโกย่า ก็เลยได้มาชมวิวตอนกลางวันแทน ก็ได้อารมณ์อีกแบบนะ เหมือนเห็นทุกคนใช้ชีวิต ชิลๆ relax เหมือนตัวเองเป็นพระเจ้าที่แบบมองผู้คนใช้ชีวิตอยู่อะไรอย่างนี้ เอ้า อย่าเบี้ยว อย่าเบี้ยว หยุดหยุด แต่รอบที่แล้วอ่ะซนก็มาโตเกียวแล้วซนก็ได้ขึ้นไปสกายทรีนะคะ ตอนนั้นขึ้นประมาณ6โมง ก็แบบโพเพไหม เพราะว่าหน้าร้อนด้วยเนาะ มันก็เลยดึกช้าหน่อย ก็ได้เห็นภูเขาไฟฟูจิแล้วก็โตเกียวทาวเวอร์ด้วย แล้ววิวไฟยามค่ำคืนนี่ก็คือสวยมากๆค่ะ ตอนนั้นที่ขึ้นไปเนี่ยก็ขึ้นไปสูงสุดเลยเนาะ เพราะว่าสกายทรีจะมีความสูงมากกว่าโตเกียวทาวเวอร์ ก็จะให้ความรู้สึกอีกแบบหนึ่ง ขวดน้ำโตเกียวทาวเวอร์ที่สวยมากนะ เห็นแล้วมันระยิบระยับก็ต้องซื้อกลับบ้านสิคะ แล้วนี่ตัวทาวเวอร์ก็เป็นสีส้มเป็นเอกลักษณ์สดใส พอเราได้มองเห็นผ่านกระจกก็สวยดีเนาะ แปลกตาดี ทุกคนก็แบบกลัว กลัวว่าแบบเอ้ย เป็นไรไปนะ เป็นไรไปนะ จะว่าไปในโตเกียวทาวเวอร์ก็มีคาเฟ่ด้วยนะ แล้วถ้าเกิดว่าเราหิวเนี่ย เราลงไปข้างล่างสุดเลย ก็จะมีร้านอาหาร แล้วก็มีพวกร้านสรรพสินค้าเหมือนกัน แต่จำได้ไหมทุกคน คลิปก่อนที่ซนลงไป มีร้านอาหารไทยเซนซูที่อร่อยมากๆด้วยนะ ถึงซนจะเป็นสาวขี้เกียจแห่งนาโกย่า แต่ซนก็ตะลอนเที่ยวบ่อยพอสมควร ยังมีที่เที่ยวอีกหลายที่ที่ซนได้ไป แล้วก็มีอีกหลายร้านที่น่าสนใจ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อน เพราะว่าต้องรีบไปเที่ยวที่อื่นต่อค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า มาตาเนะ บาย